อ๋อส่วน สองร้อยหกสิบ ปลากระพงสามรสสี่ร้อยยี่สิบ เนื้อปูผัดผงกะหรี่สามร้อยเก้าสิบ ลูกชิ้นปลาผัดเขียวหวานสองร้อยสี่สิบ หอยนางรมชุดเล็กหนึ่งร้อยแปดสิบ ไข่ตุ๋นทะเลสองร้อยสี่สิบ และข้าวผัดปูจานกลางสองร้อยยี่สิบ อันนี้เหมาะสำหรับการมาสามคน
ตามอัตภาพเนาะพวกเรา
ตามอัตภาพแล้วก็คือแบบว่ามาอันนี้คือสามคนก็กำลังอิ่มนึกออกว่ามากับครอบครัวถ้าฉันมากับแม่กับน้องสาวก็สั่งประมาณนี้เพราะว่าสามคนก็กำลังอิ่มกำลังอิ่ม สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ channel เกียร์แซบนะจ๊ะ
เกี๊ยะแซ่บ
วันนี้พี่เกียร์อยู่ในละแวกเรียกว่าบางนาศรีนครินทร์อีกแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วว่าอยากจะบอกว่าพามากินร้านอร่อยอร่อยคือเราอยากกินอาหารทะเลไงแล้วประเด็นคือละแวกเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนชื่อร้านร้านนี้เลยเว้ยคือทะเลบางนาประเด็นคือแบบในละแวกบางนาศรีนครินทร์อะร้านอาหารทะเลดีๆเยอะมากเอาจริงตั้มเรามาทีไรอะเราอยากกินอาหารทะเลอะมาบางนาทีไรมันจะมีร้านอาหารทะเลแบบดีๆหลายร้านอยู่นะอย่างร้านอีโนตอะไอ้บ้านปูไข่ดองอันนั้นคือจับขึ้นมาเป็นๆเลยมีเป็นอควาเรียมเลยนึกออกว่าแล้วก็คือเรือโป๊ะเขาก็แบบส่งตรงจากแบบชลบุรีอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยอาหารทะเลสดมากแล้วก็คือทุกคนก็บอกว่าพี่เกียร์ต้องมามากินให้ได้เพราะว่าคะแนนรีวิว สี่จุดแปด จาก สี่ห้าร้อย ห้าหกร้อย คนประมาณนี้เธอเพราะฉะนั้นมันต้องดีและนี่คือเป็นอาณาจักรของทะเลบางนานะใหญ่โตมีห้องคาราโอเกะด้วยว่าฉันเพิ่งเห็นเราเข้าไปกินดีกว่าวันนี้กับร้านทะเลบางนาอยากกินอาหารทะเลสดๆอยากกินอาหารทะเลอร่อยอร่อยมาได้บางนาของกินเยอะจริงๆเออมีอีกร้านนึงด้วยอะไรนะไอพอที่สุดของกุ้งอบวุ้นเส้นอะตรงข้ามพาราไดซ์อะจำได้ปะที่เราเคยไปถ่ายอะอันนั้นของทะเลก็ดีเขาขายแต่ของของเป็นไม่ขายของตายไงจะบอกว่าในละแวกบางนาศรีนครินทร์ถือเป็นทะเลอาหารทะเลสดๆแบบเป็นมหาสมุทรของบางนาไปกับทะเลบางนาจ้ะ ในเมื่อถ่ายแล้วเราก็ต้องสั่งเพราะว่าเรามาตอนร้านเปิดคือเป็นคนที่ชอบหนีตอนคนเยอะๆคือร้านเปิด สิบโมงครึ่งตูมา สิบโมงครึ่งเลยร้านเปิด เก้าโมงตูก็มา เก้าโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยเธอทะเลบางนาอาหารอาหารแนวแบบทะเลทะเลเยอะแยะมากมายซึ่งวันนี้ฉันจะไม่กินพวกกุ้งนะเธอรู้ใช่ป่ะฉันพูดทุกเทปเลยฉันเบื่อกุ้งพวกกุ้งแม่น้ำกุ้งเผากุ้งทอดเกลือบางทีมันมาแล้วมันกินไม่หมดไงคือเรามากันสามคนเรากินกันแบบเบี้ยน้อยหอยน้อยมาเราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยก็เราก็จะไม่กินเยอะกันเราก็เลยแบบว่าสั่งเบาๆเพราะเรามากันสามคนเริ่มเลยนะยังไม่รวมของหวานนะหนวดหมึกผัดกะเพราสองร้อยสี่สิบนะกุ้งอบวุ้นเส้นสามร้อยนะแกงส้มแปะซะโบราณสี่ร้อยแปดสิบที่ชอบคืออะไรแกะเนื้อให้มาเป็นแบบชิ้นๆอันนี้ happy เพราะว่าปกติแล้วขี้เกียจแคะฉันว่าคนไทยส่วนหนึ่งอะยอมจ่ายเพื่อที่จะแคะก้างปลา แกะเปลือกกุ้งให้ฉันว่ายอมจ่ายฉันคนหนึ่งฉันยอมจ่ายนะอ๋อส่วนสองร้อยหกสิบปลากระพงสามรสสี่ร้อยยี่สิบเนื้อปูผัดผงกะหรี่สามร้อยเก้าสิบลูกชิ้นปลาผัดเขียวหวานสองร้อยสี่สิบหอยนางรมชุดเล็กหนึ่งร้อยแปดสิบไข่ตุ๋นทะเลสองร้อยสี่สิบและข้าวผัดปูจานกลางสองร้อยยี่สิบเบาๆสำหรับสามคนมันเหมาะกับสำหรับมากินแบบสังสรรค์กับเพื่อนสามคน หรือมากินกับครอบครัวอะไรเงี้ยสามคน สั่งประมาณสิบอย่างเองเออจริงๆจะสั่งเก้าอย่างพอสั่งกับข้าวไปหมดแล้วเก้าอย่างเอ้าไม่ได้สั่งข้าวก็เลยต้องเป็นสิบอย่างเอาแค่นี้ก่อนนี่ แล้วร้านนี้เขาจะมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะซึ่งเอาไว้ตอนท้ายเธอรอแป๊บหนึ่งขออนุญาตแล้วปกติเขาไม่ค่อยให้เข้าครัวในร้านอย่างเงี้ยเนาะขออนุญาตแล้วเขาบอกว่าเข้าครัวได้จ้าเดี๋ยวให้พึ่งไปเช็ดครัวให้ คือแกจะขยายอยากให้ดูว่าทั้งโต๊ะฉันสั่งมาเท่าไหร่ใช่ป่ะบอกแล้วไงอันนี้คือแบบสำหรับสั่งสรรค์กับเพื่อนอันนี้เหมาะสำหรับการมาสามคน
ตามอัตภาพเนาะพวกเรา
ตามอัตภาพเรากินตามฐานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบว่ามาอันนี้คือสามคนก็กำลังอิ่มนึกออกป่ะมากับครอบครัวถ้าฉันมากับแม่กับน้องสาวก็สั่งประมาณนี้เพราะว่าสามคนก็กำลังอิ่มสั่งอะไรไม่เคยแบบบรรยะบรรยังไม่เคยแบบว่าที่จะแบบว่าหักห้ามแล้วไม่มีใครห้ามใครด้วยนะวู่วามตลอดอ่ะเออเธอและนี่คือเนี่ยถืออยู่ในมือพอดีกำลังดูแบบข้าวผัดเขามีความแบบเม็ดร่วนซุยเห็นป่ะ อันนี้สองร้อยยี่สิบใช่ป่ะเธอแล้วเธอเขาก็ให้ปูก้อนใหญ่อยู่นะ คือปกติมันจะเป็นเศษปูซึ่งอาจจะต้องมีผสมผสมไปลงไปบ้างแต่เนี้ยเขาก็จะแบบให้ปูก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเว้ย อุ้ย เยอะอยู่นะปกติแล้วปูอะโลนึงถ้าเป็นไซส์อย่างเงี้ย สามพัน ถึง สี่พัน อันนี้คือถ้าก้อนๆวันนี้ก็ประมาณห้าสิบกรัมห้าสิบกรัมนี่ก็คือร้อยกว่าบาทแล้วนะแต่ข้าวผัดปูจานนี้เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบแล้วยังไม่รวมปูแบบที่เป็นปูเล็กๆๆๆข้างในอีกนะแล้วก็มาดูเมนูที่สั่งแต่ละอย่างอะดูเหมือนราคาจะค่อนข้างแบบสูงแต่พอมาแล้วอะแกฉันไม่เรียกว่าสูงฉันเรียกว่าคุ้มคุณภาพเพราะถ้าเกิดเธออยากจะกินแบบว่าห้าสิบบาทแปดสิบบาทอันนี้ไม่ได้ว่ากันต้องกินหมูต้องกินไก่แต่ถ้าเกิดอยากจะกินอาหารทะเลอะราคามันประมาณนี้จริงๆเราก็ต้องดูว่าของที่เอามาเสิร์ฟเราอะมันคุ้มไม่คุ้มแต่จริงๆอย่างปลาตัวเนี้ยเว้ยปลาหมึกไม่ไปสักทีนึงให้ดูก่อนปลาสี่ร้อยยี่สิบคือถ้าเกิดเธอกินตามห้างอะตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบคือราคาต่ำสุดนะที่เขาเสิร์ฟกันในห้างถ้าสามร้อยแปดสิบก็มีแต่ไซส์จะเล็กกว่านี้แล้วนี่คือแกะเนื้อให้ด้วยเธอดูเห็นปะเนี่ยปลาสามรส ไว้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 มีที่ไหนเขาแกะเนื้อให้อย่างนี้เว้ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ย คือแบบว่าพร้อมกินอ่ะ ไหนๆให้ดูปลาอะไรให้ดูปลาให้หมดเลยแล้วกันอันนี้เป็นแกงส้มแปซาปลากระพงเหมือนกันอันนี้คือผักก็แน่นนึกออกปะแล้วก็คือดูปลาอย่างนี้มาเหมือนกันเนี่ยปลาชิ้นอย่างนี้เหมือนกัน นี่คือทั้งตัวนะเนี่ยดูข้างในมีปลาเนี่ยทั้งตัวเขาแกะไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วคือกินง่ายเด็กกินง่ายผู้ใหญ่ก็กินง่ายเนี่ยนี่ก็ไม่อยากดึงขึ้นมาเยอะเดี๋ยวปลามันเละเดี๋ยวต้องมาชิมนี่คือกลืนน้ำลายอ่ะบ้าบอมาที่ปลาหมึกอันนี้คือกะเพราหนวดปลาหมึกบางคนเวลากินปลาหมึกเวลาอยากทำผัดกะเพราเขาจะชอบเบื่อเนื้อไงมันจะหนึบหนึบมันไม่กรึบเนื้อมันแค่หนึบหนึบเด้งเด้งแต่นี่คือ หนวดปลาหมึกจ้า นี่เคลี้ยงหัวแตกนะไซส์เนี้ย เชื่อไหมว่าเคลี้ยงหัวเคลี้ยงหัวแตกอ่ะพึ่งมานี่ที่ <laughs> พึ่งมันอ้าปากรอมันให้มันไม่ให้เคลี้ยงใส่หัวมันแล้วเธอดูหอยนางรมตอนแรกจะสั่งเป็นตัวใหญ่ตัวเท่าฝ่ามือมากันสี่คนกินไปคงโดบกลับบ้านกันทันทีอ่ะก็เลยขอเป็นจานเล็กอันนี้ร้อยแปดสิบแล้วเธอดูหอยความเต่งนั้น มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเว้ยแล้วก็มีนี่หอมเจียวซึ่งชอบมากหอมเจียวกระเทียมมะนาวแล้วก็น้ำพริกเผา ถัดมาเนื้อปูผัดผงกะหรี่อันนี้ก็ใช้ปูไซส์จัมโบ้เธอดูดูขนาดปูเห็นป่ะเนี่ย ปูไซส์จัมโบ้อยู่เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเนื้อปู เนี่ยตรงนี้ก็เนื้อปู เนี่ยตรงนี้ก็เนื้อปู เอาที่ไหนมาแรงก่อนปูก้อนขนาดนี้ เห็นว่าปูก้อนขนาดนี้ เธอไปซื้อทำกินเองอ่ะก็ได้นะ อาจจะถูกกว่านี้นิดนึง อาจจะยอมรับเขาต้องบวกค่าทำไง แต่เธอทำได้อร่อยเท่าเขาไหมไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าแพงไปซื้อที่ตลาด อาจจะถูกกว่าสักประมาณร้อยหนึ่งขีดหนึ่งสมมติจานนี้สมมติสักว่าสี่ร้อยกว่าบาท สมมติฉันจำราคาไม่ได้ เธอไปทำเองอาจจะสามร้อยกว่าบาท อร่อยไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค มาที่ออส่วน แต่ออส่วนที่นี่เขาจะเป็นแบบว่ามีความกรอบๆนิดนึงนะ ผิวๆ แล้วดูหอย ความเต่งของหอยนั้น ว้าวไหม ว้าว เนี่ยความเต่งของหอยนั้น มาที่กุ้งอบวุ้นเส้นไหม เนี่ยดูกุ้งข้างล่างมีสามตัวจ้า นี่ให้ดู ให้ดูกุ้ง เห็นป่ะ เห็นกุ้งป่ะ แล้วก็วุ้นเส้นโปะลงไปจ้า แล้วก็คลุกจ้า และสุดท้ายด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราต้องเพิ่มโปรตีน เราเป็นคนออกกำลังกายช่วงนี้ ออกกำลังกายหนักมาก หนักจนระบมไปทั้งตัวแล้วตอนนี้ นี่คือไข่ตุ๋นทะเล แล้วเธอดูไข่ตุ๋นน่ารัก ดูความดึงๆนะ เนี่ยเหมือนกุ้งกำลังเต้นระบำ ไข่ตุ๋นทะเล เนี่ยปลาหมึกกำลังเต้นระบำ เนื้อปลากำลังเต้นระบำ ดึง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  เห็นป่ะ เนี่ย ไม่แต่อยากให้ดู texture ไงว่า คือพอมันปรุงมาด้วยด้วยฝีมือการปรุงอาหารเนอะเวลาเราจะกินข้าวอย่างหนึ่งอะอย่างหนึ่งอะเราก็ต้องดูเรื่องของความคุ้มของวัตถุดิบ มันคุ้มค่ากับราคาไหมก่อน กับสองรสมือ ถ้ารสมือไม่ได้มันคือวัตถุดิบดีแค่ไหนก็ไม่ได้ แต่ร้านที่ดีแบบอย่างเงี้ยมันได้ทั้งอะไร วัตถุดิบได้ทั้งรสมือ ไม่ต้องทำเองเหนื่อยไม่ต้องล้างจาน เกลียดที่สุดคือตอนเตรียมเครื่องหั่นเนื้อแล้วก็ตอนล้างจาน <laughs> มาเรามาชิมกันเลยดีกว่า เริ่มจากอะไรข้าวผัดใหม่มันปั้นมือแต่แรกว่าข้าวผัดนัวๆเนี่ยเม็ดร่วนๆอย่างนี้เลยเห็นป่ะ อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไป เดี๋ยวเธออาจจะเห็นว่างงว่าผัดฉ่ามามาได้ยังไง เพราะว่าเมื่อกี้ไอตัวอะไรนะ เขียวหวานผัดลูกชิ้นปลากาย หมด วันนี้หมด ก็เลยเปลี่ยนเป็นไอตัวนี้แทน ซึ่งประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาท จะได้ไม่งง เดี๋ยวงงว่าอ้าวไม่ได้สั่งมาได้ยังไง อ๋อ ของหมดก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยน อืม มีความเข้มข้นจัดจ้านอยู่นะ ถ้าเกิดคนไม่ชอบกินแบบใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่พริกน้ำปลาเยอะๆ อร่อยแล้ว เราไม่อ่อนรสไม่อ่อนด้วย หอมกลิ่นกระทะ อร่อยเลย ข้าวเม็ดหนึบอย่างที่ชอบเลยอะข้าวร่วนๆเรียงเม็ดแล้วหนึบหนับหนึบหนับ ข้าวผัดอร่อยมาก แล้วแวกเนี้ยร้านอาหารทะเลอะข้าวผัดอร่อยทุกร้านเลยข้าวผัดดีทุกร้านเลยอะจริงๆ มาที่นี่ไหมหอยไหมขอสองตัวเลยแล้วกัน โดบโดบอันนี้วันนี้ขอโดบบ้าง มันจะต้องโดบได้ถึงใจแน่ๆนอนอุ้ยจะเป่าทำไมมันเย็นอยู่ <laughs> ฉันลืมตัวอีกแล้ว จิ้มซีฟู้ดดีมากหอยไม่คาวเลยสดเด้งกลิ่นทะเลแบบจูสมากกัดเข้าไปปุ๊บมันเหมือนน้ำแบบน้ำทะเลอ่ะมันทะลักอยู่ในปากอ่ะแล้วคือแบบละมุนเธอต้องกินให้ครบนะกระเทียมน้ำพริกเผาหอมเจียวอันนี้คืออะไรสะเดาป่ะไม่ใช่สะเดาเขาเรียกอะไรกระถินกระถินแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปเลยกินหอยไม่ต้องกินรสจัดนี้อุ้ยหอยอร่อยมากเรามาต่อที่เนื้อปูผัดผงกะหรี่ดีกว่านัวๆมาช่วยตัด นี่คือตักข้าวด้วยนิดนึงก็คือเต็มช้อนอย่างนี้เลยนะข้าวไม่ค่อยขึ้นช้อนด้วย ปูสดมากเป็นกรรเชียงปูที่แบบก็สดเด้งหวานแล้วประเด็นคือไอตัวไข่อะเค็มนัวร้านนี้ไม่ได้ติดหวานแต่มีความเค็มนัวกลมกล่อมทั้งผงกะหรี่ทั้งแบบไข่ชอบไข่เคลๆแบบนี้มาต่อที่ผัดชาผัดชา ร้านนี้เป็นร้านที่เขาเรียกว่าอะไรนะรสมือดีมากและอาหารทะเลสดมากสดแบบสดจริงจังเลยอะนี่เราก็คือพอใกล้เที่ยงนะคนเริ่มเข้ามาเต็มร้านแล้วนะครึ่งร้านแล้วนะ อืม สมุนไพรถึงเผ็ดร้อนมาต่อที่ปลาอย่างดีมะชิ้นนี้เห็นไหมปลาชิ้นใหญ่มาก ชอบตรงที่เขาหั่นให้ไม่ต้องมานั่งแย่งกันหยิบเป็นชิ้นๆเลย ปลาสดมากกรอบนอกอร่อยนุ่มแล้วตัวสามรสอะเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังอร่อยไม่ได้จัดเวอร์อันนี้ถ้าเด็กแบบกินเผ็ดไม่มากกินเผ็ดได้นิดหน่อยกินได้เลยอุ้ยเขาทอดปลาดี คราวหน้ามาพาแม่มากินสั่งปลานึ่งซีอิ๊วดีกว่าแม่น่าจะ love เลย มาชิมที่นี่กุ้งอบวุ้นเส้นแต่กุ้งยังไม่กินนะขอวุ้นเส้นก่อนเพราะเป็นคนชอบกินวุ้นเส้นมาก ว้าวอันเนี้ยถูกต้องเส้นไม่ขาด ขาดสักที <laughs> ขาดสักที นี่ ขาดสักทีได้โปรดเถอะกำลังจะบอกมันคือถูกต้องแต่เขาสร้างความลำบากให้ฉันอยู่เหมือนกันเนี่ยเราเอามาน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาจริงนะปกติแล้วว่าเวลากินกุ้งอบวุ้นเส้นอะขอวุ้นเส้นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่นั้นฉันมีความสุขแล้ว อืมกินกุ้งอบวุ้นเส้นนะอุ้ยตายซอสดีจังเลยอะซอสมีความเข้มข้นละมุนแต่พอมันอบออกมามันเหมือนซึมเข้าไปในวุ้นเส้นเว้ยมีความนัวมีความเค็มหอมๆมีพวกสมุนไพรพวกลูกผักชีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าน้ำมันงาเบาๆแล้วมันกำลังดีมันกลมอันนี้อร่อยอะแล้วฉันฉันยังไม่ได้กินอะไรอีกนะปลานี่ไหมแกงส้มนี่อุ้ยตายชิ้นใหญ่จังเลยปลา เห็นป่ะ ล้นล้นชามจ้ะ ขอชิมน้ำแกงส้มก่อน ฉันนอกจากจะเป็นเจ้าชายแห่งลูกชิ้นกุ้งนอกจากจะเป็นเจ้าชายแห่งแห่งอะไรวะฉันจำไม่ได้แล้วเริ่มเริ่มเทคใหม่เทคใหม่ ฉันน่ะในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าชายแห่งลูกชิ้นกุ้งและเป็นเจ้าชายแห่งเกี๊ยวปลาฉันยังเป็นเจ้าชายแห่งแกงส้มด้วยใครสถาปนาแกก่อนฉันถามแกเป็นเจ้าชายทุกอันเลยชิมแกงส้มก่อน อืมเปรี้ยวโดดนำก่อนหวานตามเครื่องแกงเข้มข้นไม่เผ็ดเวอร์แต่เครื่องแกงชัดมันมีสมุนไพรที่แบบเป็นเครื่องแกงฉันเป็นเจ้าชายแกงส้มที่ติดหวาน แกเข้าใจว่าเจ้าชายแห่งแกงส้มเป็น sweet แกงส้มอะนึกออกว่าแกงส้มแบบติดหวาน ปลาชิ้นใหญ่ชิบเองเลย แกงส้มกระซาเรามานั่งขูดปลาแกะก้างเอาใช่ไหมมาอย่างเงี้ยดีกินง่ายเลยอ่ะอย่างที่บอกแต่แรกว่าคนไทยอ่ะฉันว่าถ้ามีคนแกะก้างปลาให้มีคนแกะเปลือกกุ้งให้ยอมจ่ายตังค์ ฉันว่ามีคนแบบฉันเยอะจริงๆแกงส้มอร่อยมากมาที่ห่อส่วน เป็นอ่อส่วนที่มันนุ่มนิ่มไปหมดเลยอะหอยขบๆก็ละลายไข่ก็เคลละลายแป้งก็เคลชอบไปหมดเลยเธอรู้ใช่ป่ะเวลาฉันชอบกินหอยทอดอะพวกออส่วนฉันชอบทุกอย่างให้มันแบบเคลๆนิ่มๆฉันไม่มีฟัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ฟันไม่ค่อยดียังไม่ได้ไปอุดฟันเดี๋ยวนัดหมออยู่เฮ้ยเธอไม่มีอะไรที่ยังไม่อร่อยเลยอะนี่พูดเรื่องจริงนะคือฉันว่าเขาจะต้องแบบมีแหล่งวัตถุดิบกับพ่อครัวฝีมือดีมากๆร้านเนี้ยคือได้ยินมานานแล้วไงเราไม่เคยมากินไงนึกออกว่ามาที่ปลาหมึกแก้วชิ้นนี้มันใหญ่มากเนี่ยดูดิเนี่ยปลาหมึกปลาหมึกจริงจังใหญ่มากไม่ไหวขอชิ้นย่อมๆลงมาหน่อยแค่นี้พอพอน่ารักเต็มปากเต็มคำนี่กินเลยนะชิ้นกำลังอร่อยชิ้นกำลังน่ารัก อือหือได้ยินเสียงไหม ที่กรุบๆเนี่ยไม่ใช่เหนียวนะมันกรุบตรงข้างนอกข้างในคือมันนุ่มเลยนุ่มหนึบเบาๆอ่ะแล้วเคี้ยวง่ายอันเนี้ยไม่ได้เผ็ดเวอร์วังแต่เป็นกะเพราที่แท้ทรูถ้าเธอเห็นเธอก็จะรู้สึกว่าอ๋อนี่ไง มันมีแค่กะเพรา มีพริกมีกระเทียมเหลืออะไรยังไม่กินอีกอะไข่ตุ๋นเธออันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะรู้สึกให้มันรอหลายหลายจานละรู้สึกว่าทุกจานที่รอตลอดเวลา นี่เธอโอ้ย กดลงไปแล้วก็คือ นี่ดูดิ ว้าวมากเธอมันดึงมากเลยอะ ฉันว่าอันนี้เด็กๆชอบฉันยังชอบ <laughs> เอาจริงเป็นคนชอบกินไข่ตุ๋นแล้วคนก็จะถามว่าโอ้ยนั่นพี่เกียเขาชอบกินเป็นคนชอบกินไข่ตุ๋นเป็นเจ้าชายนู่นพี่เกียไม่ชอบกินอะไรวะฉันไม่กินของดิบที่เหลือฉันชอบหมดถ้ามันอร่อยฉันชอบกินของอร่อยของไม่อร่อยไม่กินบางคนก็จะชอบถามว่าทำไมอร่อยทุกอย่างแกชอบดูของไม่อร่อยเหรอ <laughs> ฉันงงถามว่าทำไมอร่อยทุกอย่างอ๋อจะให้ถ่ายของไม่อร่อยมาให้ดูแล้วก็มานั่งด่าให้ฟังนี่หรอเธอเธอต้องไปหาหมอนะอย่างนั้นนะจริงๆฉันชอบกินของอร่อยฉันไม่กินของไม่อร่อยจ้า มันเป็นไข่ตุ๋นที่แบบมีความละลายยังไม่เนียนละมุนเท่ากับไข่ตุ๋นญี่ปุ่นแต่รสชาติดีมากเข้มข้นเนี่ยละมุนเนี่ยดู เห็นไข่ป่ะ เนี่ย ละมุน ไหนๆก็ไหนๆนะกุ้งเลยแล้วกันนี่ กุ้งสดกรอบร้านนี้ถือเป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบฉันประทับใจอยู่นะเพราะมีคนบอกให้มากินฉันก็เลยอยากมาลองกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวรู้ก่อนว่าวันนี้เขามีข้าวเหนียวมะม่วงเปล่าเพราะมีเสียงลือเสียงแล้วอ้างว่าข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้ก็เด็ดอยู่ แต่ไม่กินมะม่วงนะกินแต่ข้าวเหนียว กับกะทิถือเป็นน้ำมะพร้าวขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนจบ ตอนนี้ย้ายสถานที่ไปสถานที่หนึ่งไม่ต้องตกใจตอนแรกจะกินข้าวเหนียวมะม่วงใช่ป่ะแต่ประเด็นน่ะคือช่วงที่พี่เกียมาช่วงเนี้ยคือเขาบอกมะม่วงเปรี้ยวเขาไม่ขายเลยก็คือน่าจะเหมือนกับร้านข้าวเหนียวมะม่วงหลายๆร้านเนอะที่แบบว่าพอมะม่วงมันไม่อร่อยอ่ะเขาก็ไม่ขายเลยไปสักช่วงใหญ่ๆช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยและตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ซอยเรียกว่าเฉลิมพระเกียรติอยู่เยื้องๆซอยเก้าซอยที่ตรงข้ามบ้านพี่เล็กจำได้ว่าที่เคยพามากินในซอยลับๆอ่ะอยู่ตรงข้ามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและเขาอยู่ในเวิ้งตึกเดียวกับไปรษณีย์ไทยเว้ยมีลานจอดรถชื่อร้านว่า Your Fave Bake ร้านเนี้ยพี่เจ้าของทะเลบางนาเป็นคนบอกว่าพี่เกียครับร้านเนี้ยพายมะพร้าวอร่อยมากพายลูกตาลอร่อยมากเราก็รู้สึกว่าตายละในเมื่อเจ้าถิ่นเขา confirm มาว่าจะต้องมากินพายใช่ป่ะเราก็ต้องมาเป็นร้านเล็กๆที่อยู่ในเวิ้งเดียวกับเคอรี่กับไปรษณีย์ไทยเราไปกินกันเลยดีกว่ากินพายเราจะได้ปิดจบนะคือเอาสั้นๆคืออยากกินขนมไงมันไม่ได้ใช่ป่ะตั้มเรากินคาวอ่ะต้องตบหวานเนี่ยนึกออกว่าพอหวานไม่มีอ่ะเรา
รู้สึกจะตบแรงนะ
ใช่ตบแรงเราพอหวานไม่มีอ่ะเราอึดอัดเราลำบากใจตบหวานไปป่ะ Your Fave Bake เวลาเดินเข้ามาสิ่งที่รู้สึกอย่างแรกเลยก็คือกลิ่นเขาอบขนมสดๆตรงนี้แล้วคือขนมแบบสดใหม่มากนี่ดูดิขนมน่ากินมากเดี๋ยวสั่งเลยละกัน <laughs> คุยเยอะเขารอนานได้ข่าวว่าร้านนี้สิ่งที่มาเราต้องกินคือพายมะพร้าวกับพาย
ขาวกับไข่ลูกตาล
พายพายมะพร้าวเอาที่เล็กก็พอที่เล็กหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วถ้าพายลูกตาล
ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบค่ะ
เอาอย่างละหนึ่งเลยเพราะมีคนบอกอร่อยไงเราต้องชิมแล้วมีอะไรแนะนำอีกป่ะครับ
ได้ มีช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะ
ช็อกหน้านิ่มอันนี้ขายเป็นเป็นฟลอยอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเป็น loaf ค่ะลูกค้า
เป็น loaf เลยใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่อ่ะสองร้อยแปดสิบ
ใช่ แล้วก็มี loaf เล็กแต่ว่าเพิ่งหมดไป
เอาเหรอเอา loaf หนึ่งก็ได้เนาะพอกินไหมตั้มพอกินไหม
เหลือๆเลย
เมื่อกี้กินข้าวมาแล้วนะ <laughs> อันนี้คือเอา loaf หนึ่งนะยังเย็นๆอยู่เลยอะดูแน่นหนักมากตั้มถือดิหนักป่ะ
โอ้
หนัก
หนัก
ครึ่งโลได้มั้งเนี่ยแล้วก็นี่เธอเธอมาดูนี่อันนี้เมื่อกี้ฉันเห็นฉันเหลือบหางตาเค้กก็ดูน่ากินแต่ที่กระแทกตาฉันเลยก็คือบราวนี่แมคคาเดเมียเธอมาดูนี่เธอมาดูนี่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 เห็นปะพี่พี่กวนหยิบออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ เธอนี่นี่นี่ โอ้ยเนี่ยบราวนี่แมคคาเดเมียถือดีๆอย่าทำตกไม่งั้นต้องรับผิดชอบทั้งหมดเธอกับบราวนี่ธรรมดาเดี๋ยวเอาเอาทั้งหมดสี่ชิ้นพอเนาะประเด็นคืออะไรว่ากินข้าวมากับข้าวสิบอย่างแล้วก็คือเค้กอีกสี่ชิ้นหรอวันเนี้ย
ทั้งหมดสี่ชิ้นคือตรงนี้สี่ชิ้น
ไม่ใช่อันนี้สี่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเรามีพายมะพร้าวพายลูกตาลแล้วมีช็อกหน้านิ่มอีกหนึ่ง loaf เยอะแล้วเดี๋ยวรอดูว่าน่ากินขนาดไหนอันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
แมคคาเดเมียร้อยเก้าสิบห้า
เอาร้อยเก้าสิบห้าเอาหนึ่งชิ้นแล้วก็พี่เอาเป็นอเมริกาโน่เย็นเอาคั่วเข้มหนึ่งซึ่งราคาเจ็ดสิบบาทโอเค
เจ็ดสิบบาทใช่
งั้นเอาแค่นี้ก่อน ขนมเยอะจังเลยอะพึ่งตั้มขนมเยอะดีจังเลยอะ คือแล้วมันดูน่ากินอะอันนี้คือทั้ง loaf อะเบาๆอันนี้ช็อกหน้านิ่มเขาบอกเป็น signature เขาเว้ย แล้วหนักนะเมื่อกี้ที่ถือกับตั้มอะ
หนักหนัก
ประมาณเกือบครึ่งโลหรือครึ่งโลกว่าได้ด้วยนะถ้าหนักเนี้ยเอาจริงป่ะเดาได้คือตัวซอสซอสเยอะเพราะปกติแล้วมันจะไม่ค่อยหนักเค้กมันจะหนักไอตัวไอหน้านิ่มอ่ะอันนี้คือบราวนี่ที่เป็นเขาบอกว่าใช้เป็น dark choc ด้วยใช้เป็นเนยฝรั่งเศสด้วยแมคคาเดเมียด้วยเมื่อกี้เขาบอกราคาผิดอันนี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า อ่าน่ากินป่ะเธอดูแมคคาเดเมียเห็นป่ะ
เต็มเต็มเลยนะอืม
แน่นๆ ใช่แน่นมากและนี่คือสองพายเว้ยเขาบอกว่าร้านนี้คือพายดีมากซึ่งมะพร้าวแน่นมากคือเธอดูแป้งพายแป้งพายบางมากแล้วดูเนื้อมะพร้าวข้างในนี่ให้ดูฉันตะเงบขึ้นมาให้ดูนิดนึงเห็นป่ะ เนื้อมะพร้าวแน่นมากแล้วก็อันนี้คือพายลูกตาลซึ่งกลืนน้ำลายอีกแล้วอะเป็นไรวะวันนี้นี่คือลูกตาลก็แน่นมากเห็นป่ะ โคตรแน่นอะซึ่งเราควรจะต้องกินพายนี่ก่อนเพราะเดี๋ยวช็อกโกแลตกินแล้วมันขมเราต้องกินพวกรสอ่อนก่อนเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ลูกตาลเอามือเลยแล้วกันนะเราให้เธอดูข้างๆอีกทีหนึ่งนี่เห็นป่ะ น่ากินอ่ะ อืม texture ลูกตาลยังเคี้ยวๆอยู่เลยอ่ะมีความหวานแต่ไม่มากแป้งนุ่มมากแป้งแผ่นบางเนี่ยกัดเข้าไปแป้งก็แผ่นบางให้ดูเห็นป่ะ แผ่นบางมากแป้งนุ่มมาก ความรู้สึกมันคืออะไรวะสดชื่นความเป็นพวกลูกตาลเป็นมะพร้าวอะมันมันมีความสดชื่นของมันอะแป้งบางมากใครไม่ชอบกินแป้งหรือกลัวอ้วนนะร้านนี้ตอบโจทย์แค่มีน้ำตาลในขนมนิดหน่อย <laughs> แต่แป้งบางมาก ไอ้ตรงขอบขอบแป้งพายอร่อยอยู่นะหอมเนยด้วยเดี๋ยวเรามะพร้าวก่อนเก็บไว้ก่อนจะหมดเร็วกลัวหมดเร็วมาที่มะพร้าวมะพร้าว พายมะพร้าวให้ดูทีนึงฝั่งนี้ก็คือเนื้อมะพร้าวใช่ป่ะอีกฝั่งนึง ฟืบมะพร้าวแน่นป่ะ แน่นพอกันใช่ป่ะ ชอบกว่าลูกตาลอีกเป็นคนชอบกินมะพร้าวอ่อนอยู่แล้วไงมะพร้าวอ่อนมากอ่อนแบบโคตรอ่อนอ่ะแล้วหอมหวานอ่อนแป้งบางอีกแล้วอ่ะถ้ามาอยากให้ชิมทั้งลูกตาลอยากให้ชิมทั้งมะพร้าวแต่ถ้ามาแล้วแบบเลือกไม่ได้จะต้องเลือกแค่หนึ่งมะพร้าวนิ่มมาก มันอร่อยมากอร่อยจริงอันเนี้ยอร่อยเหลือหายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองที่อื่นก่อนเอาอะไรดีบราวนี่ก่อนบราวนี่บราวนี่ ว้าว นุ่มนิ่มเลยอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดจะอุ้ยดูแฉะติดมาเลยอ่ะถ้าเกิดใครชอบแบบหนึบๆนะไม่ต้องอุ่นกินเย็นๆได้เลยนี่ดูความ หนืดๆเห็นไหม แต่เขาบอกถ้าเกิดใครชอบกินแบบเยิ้มๆแล้วอุ่นเวฟนิดนึงนะมันจะละลายเว้ยอุ้ยเธอดูความฉ่ำดิ เห็นป่ะ ฉ่ำป่ะ ฉ่ำละลายมากอ่ะ อันนี้ก็ต้องกินว่ะไม่เหมือนกินบราวนี่เลยอ่ะเหมือนกินช็อกโกแลตเหลวๆว่ะแล้วหวานน้อยเฮ้ยแล้วร้านเนี้ยเอาจริงใครจะมาหาเจอก่อนมันต้องเข้ามาในซอยแล้วต้องสังเกตป้ายดีๆมันเห็นว่าเป็น Your Favorite Bake แต่เห็นแล้วว่าก็ไม่รู้ว่าน่ากินหรือเปล่าไงนึกออกว่าแต่ดีที่เขามีที่จอดรถเพราะที่จอดรถเดียวกันแล้วขายอยู่ตรงข้ามท็อปขายอยู่ตรงข้ามซอยบ้านพี่เล็กถามว่าใครจะรู้ว่าอร่อยฉันรู้ฉันรู้ได้ไงคนบอกมาเองตู่ก็ไม่รู้อันนี้อร่อย ชอบตรงหวานน้อยอันนี้เลิศมากเป็นบราวนี่แบบที่ชอบและช็อกหน้านิ่มของฉันคนเดียวอันเนี้ยพูดให้ตั้มกับพึ่งได้ยินไงทุกคนอย่าบอกตั้มกับพึ่งนะว่าฉันนะอันนี้ฉันอยากกินคนเดียวเดี๋ยวฉันจะทำให้มันรู้แป๊บนึงนะอร่อยมากของฉันคนเดียวเข้าใจไหมนี่คิดอยู่พึ่งตั้มเข้าใจไหมของฉันคนเดียวของฉันคนเดียว ตักขึ้นมาปุ๊บฟึบ ตัวยังไม่เห็นเนื้อเค้กเลย เนื้อเค้กอยู่ไหนก่อนโอ้ดูความความเยิ้มความฉ่ำเธอดูความเยิ้มเห็นป่ะ มันนุ่มละลายมากเอาจริงมันมีความเป็นนมของพี่เกียนะชอบให้ขมกว่านี้นิดนึงแต่นี่คืออร่อยแล้วแต่ที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะปกติเวลาทำช็อกหน้านิ่มแล้วแช่เย็นๆอย่างเงี้ยตัวส่วนหน้านิ่มอ่ะมันจะต้องมีความหนึบมีความแข็งมีความ texture ที่มันคืนตัวนิดนึงแต่นี่เธอดูนี่ นี่คือแช่เย็นแล้วนะ มันมีเป็นความน้ำน้ำอ่ะ มันมีความเป็น milk อ่ะ milk ช็อกโกแลตแต่ไม่ได้หวานจัดนะหวานกำลังอร่อยนะเพียงแต่พี่เกียเป็นคนชอบกินแบบ dark ไงอันนี้มันมีความเป็น milk ช็อกโกแลตเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆกินง่ายเนี่ยเธอดูนี่ ฉ่ำโบ๊ะใครจะไปกินไหว ฟันธงได้ป่ะร้านนี้อร่อยคราวหน้าถ้ามาก็คิดว่ากิน อยากให้เขาทำเป็นแบบ dark สำหรับพี่อันเนี้ยอร่อยแล้วแต่ชอบให้มันขมกว่านี้ เอาเป็นว่าขอตัวกินก่อนเราไปปิดหน้าร้านดีป่ะวันนี้สองร้านพอกินแบบมีความสุขไม่ได้กินเจ็ดร้าน <laughs> กินเจ็ดร้านนะบางทีฉันก็ไม่ไหวเธอฉันสารภาพแต่วันนี้คือแบบกินเบาๆสิบอย่างกับข้าวเค้กสี่อย่างมากันสามคนบอกเลยกำลังพอดี จริงๆตามอัตภาพเช่นเดิมโอเคขอตัวกินก่อนเดี๋ยวไปเจอตอนปิดจบนะโอเคจ้ะ
ตามอัตภาพ
เธอวันนี้มีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบช่วงเช้าช่วงเที่ยงๆใช่ป่ะไปกินอาหารทะเลที่ทะเลบางนาบอกเลยว่าศรีนครินทร์แล้วก็บางนาเนี่ยเป็นถิ่นของอาหารทะเลอร่อยๆหลายร้านมากและทะเลบางนาก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบว่าอาหารสดอร่อยถูกจริตเหมาะกับครอบครัวมากเหมาะกับแบบสายที่แบบว่ามีทั้งผู้สูงอายุทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งครอบครัวรสชาติดีอาหารทะเลสดรสชาติแบบแนวจัดจ้านอะไรที่ควรจัดก็ควรจัดอะไรที่แบบนัวก็นัวอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามากินไม่ผิดหวังโคตรอร่อยจริงๆพูดเลยว่าโคตรอร่อยแล้วก็มาถึงร้านนี้เป็นเบเกอรี่คือไม่ไกลกันเธอมาถึงเสร็จเบเกอรี่อร่อยมากไม่เคยเจอไม่เคยมาไม่เคยผ่านเคยผ่านเคยผ่านแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามีร้านนี้อยู่เลยอย่างเงี้ยพายมะพร้าวแนะนำบราวนี่แนะนำอร่อยมากต้องมาลองกินดูแล้วจะรู้ว่าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยมาเสร็จแล้วก็มาส่งไปรษณีย์อะดีป่ะเอาไปรษณีย์มาส่งส่งเสร็จแล้วก็นั่งกินขนมเลยอย่างงี้โอเคงั้นเอาเป็นว่าปิดจบ vlog เลยละกันนะถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริง support พี่เกียร์ได้เหมือนเดิมเลยที่ membership รายเดือนนะก็คือ support เป็นรายเดือนหรือจะเป็น Super Thanks เป็นครั้งครั้งในคอมเมนต์ก็ได้อย่าลืมนะกดไลค์คอมเมนต์แชร์ไปเยอะๆให้คนเห็นเยอะๆจะได้เปิดการมองเห็นคนดูน้อยๆเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มไม่ค่อยรักพวกเธอรักฉันใช่ไหมช่วยช่วยด้วยไปก่อนละฉันจะได้มีเงินซื้อเกม Nintendo Switch เกลียดเกลียดตัวเอง